ตอนที่ 5 ภาพก็สายไปที่พ่อค้าทาสในตอนนี้ก็วิ่งอย่างหัวซุกหัวซุน ซึ่งมันเนี่ยก็มุ่งเป้าไปที่ไอ้เจ้าหมาน้อย ถ้ามีเจ้านี่แล้วก็ความสูญเสียในวันนี้ก็จะสามารถเอาคืนมาได้ แต่ก็ไม่ทันแล้วไอ้โรโนแวนเสร็จไปแล้วไอ้เจ้าพวกองค์ทรายเนี่ยก็มาทันเวลาพอดี ตัดมายังสการ์เล็ตเนี่ยซึ่งไอ้เจ้ากอดวินนั้นมันก็พยายามอธิบายให้ฟังแต่สการ์เล็ตก็ไม่เข้าใจ ไม่ว่าเธอนั้นจะเป็นใครขอต่อยหน้าได้ไหม มันเนี่ยก็พยายามต่อรองถ้าใช้อำนาจของฉันแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ได้มาทั้งหมด Scarlet เนี่ยก็พยายามสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างจากไอ้เจ้ากอดวิน มีทุกอย่างดวงตาแหลมคมจมูกโด่งรูปร่างอ้วนพี เหมาะสมมากที่จะเป็นกระสอบทราย มันก็อ๋อถ้าแบบนั้นฉันสามารถหามาให้ได้นะ พอนึกไปนึกมาแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งกูนี่หว่า Scarlet เนี่ยก็ใช้เวทหยุดเวลาเอาไว้ ก็ไม่ถึงกับหยุดก็แค่ทำให้เวลานั้นมันช้าลง แล้วก็เข้าไปอัดหน้าไอ้เจ้ากอดวินบอกเลยว่าหมัดเนี่ยทำเอากับหน้ายู่เลยเธอก็ต่อยเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพวกทาสด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็ต่อยแบบนั้นแหละทั้งต่อยทั้งเตะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยมัน ทีเดียวเลย แล้วเธอนั้นก็ยังขอบคุณสำหรับอาหารด้วย อย่างสวยงาม ส่วนกอดวินนั้นเละเละเทะหลังจากนั้น Scarlet ก็เกิดอาการข้างเคียง ผมของเธอนั้นก็กลายเป็นสีดำครึ่งหนึ่งส่วนมือของเธอนั้นก็เลือดออก แล้วเธอก็ล้มลงไปท่านพี่ท่านพี่สินะไอ้เหี้ยไม่ใช่ <laughs> ไอ้เจ้าสายหื่นกามนี่อีกแล้ว ซึ่งมันนั้นก็มาฮิวให้กับเธอ หลังจากนั้นทุกคนก็เข้ามาสมทบพอดีเลย และเธอนั้นก็ขอโทษไอ้เจ้านานากาด้วยไอ้เจ้าหมาน้อยที่ไปช่วยไม่ได้ แต่กอนวินนั้นมันยังไม่ตาย มันก็บอกว่าตายซะ Scarlet พร้อมกับหยิบปืนออกมา หลังจากนั้นเลือดก็สาดกระเด็น ซึ่งก็เป็นไอ้เจ้าสายจูเลียตที่โดนยิง ดูจากรูแล้วน่าจะเป็นหน้าอกซ้ายเลย ซึ่งมันก็บอกว่าถึงจะฆ่า Scarlet ไม่ได้แต่ก็ฆ่าจูเลียตได้ <laughs> แค่นี้ก็กำไรแล้ว Scarlet นั้นก็ไม่สนแล้วขีดจำกัดตัวเองอะไรก็ไม่สนพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ซัดหน้ากอดวินกอดวินมันก็บอกว่าซัดฉันมาเลยฉันไม่เป็นอะไรหรอกเพราะมันมีสร้อยคอเส้นนี้ที่สามารถปกป้องมันได้อ้าวถ้าเป็นสร้อยคอก็ถอดสร้อยคอออกเลย มันก็บอกว่าเป็นสร้อยคอสตรีศักดิ์สิทธิ์ของเทพธิดาพันเมียเอาคืนมานะมันของฉัน Scarlet ก็บอกว่าได้สิเดี๋ยวฉันจะคืนให้โดยกำปั้น <laughs> เธอเนี่ยมัดกระหน่ำใส่หน้ามันเลย หลังจากกระหน่ำแล้วเนี่ยก็จับมันยกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเอาส้นตีนไปแดกซะไอ้แก มันเนี่ยก็ปลิวออกไปแล้วนอกประเทศแล้ว Scarlet ก็บอกว่าอ๋อท่านจูเลียสไปสู่สุคติเธอนะฉันแก้แค้นให้แล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ตายสักหน่อย <laughs> มันยังไม่ตายเว้ยไอ้เจ้าลีโอมันก็เป็นคนฮิวให้กับไอ้เจ้าจูเลียสก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นไอ้เจ้าพวกขุนนางก็ถูกจับเกือบทั้งหมด พวกทาสเนี่ยก็ถูกปลดปล่อย ส่วนกอดวินก็ <laughs> เละสการ์เล็ตเนี่ยก็หมดสภาพเหมือนกัน แล้วก็สะใจด้วย ตัดมายังฝั่งไอ้เจ้าชายที่ขอสการ์เล็ตแต่งงานเนี่ย มันก็ถึงประเทศมันแล้ว ด้วยการ <laughs> หัวเสียบโดดอยู่ต้นไม้ แล้วนี่ก็คือน่าจะเป็นน้องชายของมันนะที่มาช่วย มันก็เล่าให้ฟังว่ามันนั้นถูกเหวี่ยงออกมาจากนอกประเทศแล้วก็สนกับต้นไม้ แล้วพอที่คุ้มครองตัวเองเนี่ยก็หมดเกลี้ยงแล้ว ซึ่งมันเนี่ยก็ชอบสการ์เล็ตมาก ตอบมาก ฉันก็หวังว่าจะได้พบกับเธออีกครั้งนะ แล้วภาพก็ออกข่าวหน้าหนึ่งเลยที่ก็อดวินนั้นถูกจับแล้ว ด้วยฝีมือของสการ์เล็ตประชาชนเนี่ยก็ดีใจกันใหญ่เลย โอ้ นี่แหละเธอนี่แหละคือเจ้าหญิงหมัดเหล็กพอกันเพื่อนเนี่ยก็ไอ้เหี้ยเริ่มกลัวสการ์เล็ตแล้ว <laughs> เริ่มกลัวแล้วสการ์เล็ตเนี่ยแม่งบ้าระห่ำเกินไปแล้ว เพราะเขาเนี่ยก็จินตนาการไว้แล้ว ว่าสัตว์เลี้ยงของเขาก็จะต้องเป็นแมวน่ารัก หรืออาจจะเป็นสุนัขดำที่แสนฉลาดไอ้เหี้ยมังกร <laughs> โอ้ สัตว์เลี้ยงของเธอก็คือมังกรไม่ใช่หมาไม่ใช่แมว ไม่ใช่แค่นั้น เธอเนี่ยยังทำกระสอบทรายหน้าไอ้เจ้าก็อดวินไปขายด้วย ส่วนไอ้เจ้าหมาน้อยเนี่ยมันก็ไม่อยากยุ่งสักเท่าไหร่ เพราะมันกลัวมังกร แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมีสการ์เล็ตทั้งสองก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมโอบกอดกัน และภาพก็ตัดมาที่แม่สาวต่างโลกคนนี้ ซึ่งเธอเนี่ยก็มาบุกคุกใต้ดิน แล้วก็หว่านเสน่ห์ใส่ไอ้เจ้าพวกทหาร เป้าหมายของเธอก็คือไอ้เจ้าก็อดวิน ไอ้เจ้าก็อดวินมันก็ขอให้เธอช่วย แต่เธอก็บอกว่าขอบคุณนะที่ปราบปรามคริสตจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ไดอาน่าให้ แล้วก็ตั้งศาสนาพันเมียเป็นศาสนาประจำชาติ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ในเมื่อหมดประโยชน์แล้วเนี่ยก็จะขอพรคุ้มครอง ขอคืน แถมยังควบคุมจิตใจไอ้เจ้าก็อดวินด้วย แล้วก็ให้กล่องอะไรบางอย่าง ให้มันดื่ม แล้วเธอก็เดินออกมาพร้อมกับบอกว่าลาก่อนนะก็อดวิน ซึ่งก็อดวินเนี่ยก็เรียบร้อยไปแล้ว โดนยาพิษตัดมายังฝั่งจูเลียสเนี่ยพอได้ทราบข่าวว่าไอ้เจ้าก้อนวินนั้นมาทำการกระดกยาพิษ มันก็ตรวจสอบเลย มันจะแปลกเกินไปหรือเปล่าการกระดกยาพิษเนี่ย แล้วมันยาพิษมาจากไหนล่ะ แล้วก็ยังสงสัยไอ้เจ้าพวกศาสนาพันเมียด้วย ซึ่งในประเทศแห่งนั้นพวกเขาก็เคารพศาสนานี้มาก มันเป็นศาสนาความงามแล้วก็ความรัก แล้วก็เป็นศาสนาที่ไอ้เจ้าพวกพ่อค้าเป็นผู้นำแต่ว่าในประเทศนี้เนี่ยมันก็ยังมีศาสนาอีกศาสนาหนึ่งที่ก่อตั้งมาก่อนนั่นก็คือศาสนาคริสตจักรศักดิ์สิทธิ์ไดอาน่าซึ่งนักบุญไดอาน่าเนี่ยก็เป็นผู้คนที่เคารพนับถือ เป็นผู้ที่ขับไล่ปีศาจแต่ว่างานนี้เนี่ยก็ให้ไอ้เจ้าลีโอนั้นเป็นคนจัดการ หลังจากนั้นมันก็ถามเรื่องอาการของสการ์เล็ตเลยเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่าสุขภาพของเธอนั้นก็หายดีแล้วไอ้เจ้าลีโอเนี่ยก็ยิ้มเลย <laughs> ในที่สุดจูเลียตก็ชอบน้องสาวฉันแล้วสินะ ซึ่งมันก็นึกว่าทั้งสองหมั้นกันแล้ว แต่ที่จริงไม่ใช่หรอกมันเข้าใจผิด หลายวันต่อมาสการ์เล็ตเนี่ยก็ขี่มังกรเที่ยวเลย แต่ว่าพวกเพื่อนๆนั้นก็มาหาสการ์เล็ตหลังจากนั้นก็ต้องเจอกับมังกรบินที่กำลังโผล่มา เอามังกรนี่นะพวกนี้ก็สายเวทมนต์เลยมังกรยิงมันให้ร่วงสอยมันเลยสการ์เล็ตอ่าฮะอะไรฟะเนี่ยไอ้เหี้ยตูม ตูมเดียวเลย หลังจากนั้นทั้งสามก็มาทานอาหารด้วยกัน ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมาก มันไร้สาระข้ามมันก็แล้วกัน สรุปเลยก็คือสการ์เล็ตนั้นมีความสุขที่ได้อยู่กับพวกเพื่อนๆแต่เธอก็นึกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยจูเลียตนั้นเข้ามาปกป้องฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อฉันในระหว่างนั้นไอ้เจ้าหมาน้อยก็มาแจ้งข่าวว่ามีแขกมาหา ซึ่งนั่นก็เป็นไอ้เจ้าจูเลียส มันก็มาเยี่ยมสการ์เล็ตบอกเลยว่าทั้งสองนั้นอ๋อวันนี้เป็นวันที่ดีมากเลย สการ์เล็ตก็พยายามไล่ไอ้เจ้าพวกนี้ก็พยายามรั้งเอาไว้ แล้วมันก็บอกว่าขอยืมตัวสการ์เล็ตสักครู่จะได้ไหม มีเรื่องจะคุย แล้วมันก็เดินเข้าไปจับมือแล้วก็บอกว่าอยากจะคุยตามลำพัง ทั้งสองเนี่ยกรี๊ดแตกเลยอ้าว เชิญเลยเอาไปเลยเอาไปแท็บก็ได้ ไอ้เหี้ยนี่สาววายหรือเปล่าเนี่ยสการ์เล็ตก็เหี้ยไม่ถามความรู้สึกกูเลยว่ากูอยากไปหรือเปล่า ตัดมายังข้างนอกมันก็พูดเรื่องไอ้เจ้ากอดวินนั้นที่มันกระดกยาพิษ มันไม่มีเบาะแสอะไรสักอย่างเลย มันเป็นปริศนามากเกินไป แล้วสิ่งที่มันคาใจก็คือผมของสการ์เล็ตยังไม่กลับไปเป็นสีเงินเหมือนเดิม ในระหว่างนั้นสการ์เล็ตก็บอกว่านี่ท่านจูเลียสอย่าทำแบบนั้นอีกนะ อย่าทำเป็นครั้งที่สองเลย การที่เอาชีวิตตัวเองไปปกป้องคนอื่นเนี่ยฉันก็รู้สึกยินดีอยู่หรอก แต่ว่าในฐานะเสือพะบงแล้วเนี่ยท่านจูเลียสเป็นคนเดียวที่จะสามารถสืบทอดได้ และมันก็บอกว่านี่สการ์เล็ตกุหลาบที่ตรงนั้นฉันขอเด็ดได้หรือเปล่า เมื่อได้รับอนุญาตมันก็เด็ดขึ้นมาเลย แถมมันยังเล่าว่าพ่อกับแม่นั้นเคยปลอมตัวไปย่านการค้าด้วย ในอดีตเนี่ยคุณแม่นั้นก็ได้รับสิ่งของมากมายของกำนันของขวัญเยอะแยะจากผู้ชายจนทำให้เขานั้นรู้สึกเบื่อ แต่ว่าคุณพ่อนั้นมอบสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดและไม่มีใครให้ด้วย ไม่ใช่มงกุฎไม่ใช่ความหรูหราไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่เป็นการเสกลูกเข้าในท้อง <laughs> แล้วก็กลายเป็นจูเลียสอย่างผมนี่แหละ <laughs> ไอ้เหี้ยบทมันโรแมนติกนะแต่กูขำ มันคือการใส่ความรักลงไป ซึ่งมันนั้นก็ทำมงกุฎดอกกุหลาบให้สการ์เล็ตซะด้วยโอ้โห แล้วมันก็บอกอีกว่าสการ์เล็ตฉันจำเป็นต้องมีเธอนะ เพียงแค่มีเธออยู่โลกของฉันมันก็เปล่งประกายและสีสันสดใสขึ้นมาทันที มันเนี่ยก็พยายามให้ความรักกับเธอ พูดคำโรแมนติกเยอะแยะมากมาย แล้วก็เข้าไปจับหน้าเธอแล้วก็บอกว่าฉันนะถูกสิงหัวใจไปจนได้ เธอช่วยอยู่เคียงข้างฉันตลอดไปได้หรือเปล่า สการ์เล็ตของเล่นสุดที่รักของฉันผู้นี้ แต่สการ์เล็ตก็หยุดความโรแมนติกนี้เอาไว้ก่อนฮะอะไรนะ ขอถามหน่อยได้ไหมความรู้สึกที่ถูกใส่ลงในมงกุฎดอกกุหลาบมันคือความรักใช่ไหมมันก็บอกเลยว่าใช่ใช่แล้วใช่แล้ว เธอคงไม่คิดว่าฉันจะมองเธอในฐานะคู่รักหรอกใช่ไหม สรุปเลยมันเห็นแค่สการ์เล็ตเป็นแค่ของเล่นเฉยๆใช่แล้วมันก็บ่นมากมาย ซึ่งไม่โรแมนติกแล้วสการ์เล็ตก็ไอ้เหี้ยฆ่าองค์ชายทิ้งดีไหมเนี่ย แม่งถ่วงลงน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็โรยเมล็ดลงไปแม่งฝังอยู่ตรงนั้นเลย แล้วมันก็ยังบอกอีกว่าถ้าหากเธอปรารถนาจะมีความสัมพันธ์แบบนั้นแล้วก็ แต่สการ์เล็ตนั้นก็ขออนุญาตถามนะพร้อมกับใส่สนับมือแล้ว แล้วก็ขอเพียงอย่างหนึ่งได้ไหมท่านจูเลียสขอต่อยหน้ามึงได้ไหม ขอซัดหน้าคุณได้หรือเปล่า จูเลียตก็เหี้ยอยู่ก็เหี้ยแล้ว <laughs> แล้วก็ตัดจบไปแล้วตอนที่ 5